นะครับผมนี่ขากลับเนาะกลับมาจากเชียงใหม่ครับทำเชียงดาวนะครับ บริษัทจะตรง
นี่กำลัง
ก็ ชามะนาว สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันเแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เปิดคลิปในรถแล้วนะครับผมนี่ขากลับเนาะกลับมาจากเชียงใหม่ครับผมตีดอนมูล ใช่ไหม อำเภอไหนที่ไหนอยู่จังหวัดเชียงใหม่นี่แหละเดี๋ยวคนราชานจะ วัดศรีดอนมูล เฮ้ย เดี๋ยวจะเวคาเฟ่เชียงดาวนะครับ นี่เข้ามาเชียงดาวแล้วในเมืองเชียงดาวแล้วนะครับ เชียงดาวชัยการ สถานีเข้า ทำเชียงดาวนะครับ บริษัทจะตรง อันนี้จะเป็น EP สุดท้ายแล้ว วิวตอนเย็นกำลังสวยนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมสีขาวๆน่ะ แต่ก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ครับผมแต่ไปถึงก็รู้แล้ว
แม่วางมือนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อว่าสองแสน
ฝั่ง ว่าโอ้ผ่านนะต่อไป มีคาเฟ่ด้วยใช่ไหมมีเหรอ นี่เหรอ
นี่กำลัง
ขากลับก็ ไปคาเฟ่ก่อนนะครับผมนี่ตรงนี้ เป็นดอยหลวงเชียงดาวเลยครับเห็นชัดเจนมากครับ ตรงนู้นนะครับ โอ้โหวิวโอ้อันนี้เห็นชัดมากแล้วก็ ไปเลย
ว่าให้บ่
โอ้อร่อยครับทุกท่านนะชามะนาว นั่งชม ดอยดงเชียงดาวด้วยนะครับ นี่จะเป็นในร้านนะครับเนาะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆด้วยนะครับผมถ่ายได้ โอ้วนดาดฟ้าก็ได้เดี๋ยวค่อยขึ้นไปทุกท่านในฝนก็จะตกแล้วนะครับ ตรงนู้นเนี่ยดอยดงเชียงดาวนะครับผม อ๋อข้างล่างนี่ก็มีมันจะมีรีสอร์ทด้วยนะครับท่านไหน สวยมากครับ ฝนใกล้จะตกแล้วทุกท่านเลย อ๋อ นี่ทุกคน เขาขึ้นกันตรงนี้ โอ้ ว้าวเลยนะครับผม ขึ้นมาวันนี้แล้ว ดูนั่น ถ้าลงไปตรงนี้ก็ไปเชียงใหม่นะครับผม แต่ก็จะกลับแล้ว <laughs> เอาละครับผมเดี๋ยวโคตรชานก็จะกลับแล้วนะครับเนาะฝนก็จะตกแล้วค่ำแล้วทุกท่านเลย เอาวิวสวยๆมาฝากประมาณนี้แหละค่ะกลับนะครับเดี๋ยวเอาไว้วันหน้าเดี๋ยวเข้ามาใหม่ ไปที่อื่นต่อนะครับผม โอ้ยแถวเชียงดาวนี่ครับที่สวยๆมีเยอะนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจโคตรชานด้วยนะครับผมสวัสดีครับ